Kamikaze ชื่อที่เราอาจจะได้ยินว่าเป็นค่ายเพลงดังสมัยเมื่อ 10 กว่าปีก่อนที่ดูร่าเริงและสนุกสนาน แต่นั่นไม่ใช่เลยสำหรับทหารอเมริกันในสงครามโลกครั้งที่2 Kamikaze ชื่อนี้ทำให้ทหารอเมริกันหลอนและขวัญเสียเป็นอย่างมาก หากย้อนมองกลับไปในช่วงเวลานั้นญี่ปุ่นไม่สามารถเอาชนะเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าของอเมริกาได้ อีกทั้งยังขาดแคลนนักบินที่เก่งและมีประสบการณ์เนื่องจากถูกสงครามฆ่าชีวิตไปเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้นายพลเรือโทโอนิชิจึงตั้งหน่วยรบจู่โจมพิเศษชื่อว่า Kamikaze ขึ้นมา โดยจะมีการคัดเลือกนักบินด้วยระบบอาสาสมัคร ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กหนุ่มที่มีอายุเพียงแค่ 17-18 ปีเท่านั้น โดยจะได้รับการฝึกพิเศษของเฉพาะหน่วยนี้ในการควบคุมเครื่องบินขั้นพื้นฐานเพื่อจุดประสงค์ในการขับเครื่องบินพุ่งชนเรือรบข้าศึกเท่านั้น ในช่วงแรกจะใช้เครื่องบินที่ปลดประจำการแล้วมาปฏิบัติภารกิจ แต่ด้วยความที่เครื่องมันเก่าและไม่เสถียรควบคุมได้ยาก จึงได้พัฒนาเครื่องบิน MXY-7 Ohka ใส่ลูกระเบิดไว้ในเครื่องสำหรับพุ่งใส่เรือรบโดยเฉพาะ นักบินที่ปฏิบัติภารกิจมีตัวเลือกเดียวคือ บินเข้าใกล้เรือรบ กดจุดชนวนระเบิดและบังคับเครื่องบินพุ่งเข้าใส่เรือทันที อย่างไรก็แล้วแต่โอกาสที่จะจมเรือสำเร็จมีเพียงราวๆ 19%เท่านั้นจากปฏิบัติการทั้งหมดกว่า 2,550 ครั้ง โดยสุดท้ายแล้วญี่ปุ่นก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามด้วยแสนยานุภาพของระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ